สัตว์ที่มีร่างกายเป็นสิงโต มีหัวและปีกเป็นนกอินทรี จะมีพลังอำนาจขนาดไหน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสัตว์เวท รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับสัตว์ในตำนาน และเทพนิยายจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสัตว์ที่มีความสง่างาม และน่าหลงใหลที่สุดในตำนาน นั่นก็คือกริฟฟิน กริฟฟิน หรือในบางครั้งเรียกว่ากริฟฟอน เป็นสัตว์ในตำนานที่มีลักษณะพิเศษที่สุดตัวหนึ่ง กริฟฟินมีร่างกายส่วนล่างเป็นสิงโต ซึ่งจะเป็นราชาแห่งสัตว์บก และมีหัว ปีก กรงเล็บเป็นนกอินทรี ซึ่งเป็นราชาแห่งนก ทำให้กริฟฟินถือว่าเป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งในอากาศและบนพื้นดิน ความสง่างามและพลังอำนาจของกริฟฟินทำให้มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและการปกป้อง ประวัติความเป็นมาของกริฟฟิน ต้นกำเนิดของกริฟฟินสามารถย้อนไปถึงยุคโบราณได้ นักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามีการกล่าวถึงกริฟฟินในตำนานของหลายวัฒนธรรม แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือในวัฒนธรรมของกรีกและเปอร์เซีย ในยุคกรีกโบราณ กริฟฟินถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ และได้รับความเคารพอย่างสูง มีการพบภาพวาดรูปปั้นของกริฟฟินในรูปแบบของศิลปะและสถาปัตยกรรมโบราณมากมาย กริฟฟินยังปรากฏในตำนานของชาวแอสซีเรียนหรือบาบิโลน ในตำนานเหล่านี้กริฟฟินมักจะเป็นผู้ปกป้องและเฝ้าระวังสมบัติอันล้ำค่า เช่น ทองคำและอัญมณีที่ฝังอยู่ในดินแดนแถบเอเชียกลาง ลักษณะทางกายภาพของกริฟฟิน กริฟฟินมีลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่นและน่าทึ่ง ส่วนหัวและปีกของมันมีลักษณะเหมือนกับอินทรีทำให้มันสามารถบินได้อย่างอิสระ ส่วนร่างกายขาหลังเป็นสิงโต ทำให้มันมีความแข็งแรง และมีกำลังในการต่อสู้ กริฟฟินยังมีหางที่ยาว ซึ่งช่วยในการรักษาสมดุลเมื่อบินและต่อสู้ ลักษณะที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งคือ กรงเล็บของกริฟฟินมีความแหลมคมและยาว สามารถจับเหยื่อหรือศัตรูได้อย่างมั่นคง นอกจากนี้ปีกของกริฟฟินยังมีขนาดใหญ่และแข็งแรง ทำให้มันสามารถบินได้นานและไกล ถิ่นที่อยู่ของกริฟฟิน ตามตำนานนั้น กริฟฟินมักอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความเป็นธรรมชาติสูง เช่น ภูเขา ป่า หรือทะเลทราย บางตำนานกล่าวว่ากริฟฟินอาศัยอยู่ในถ้ำหรือบนยอดเขาสูง เพื่อปกป้องสมบัติหรือสิ่งของมีค่าที่มันเก็บรักษาไว้ ในบางตำนาน กริฟฟินยังอาศัยอยู่ในดินแดนที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ เช่น ดินแดนไฮเปอร์เบเรีย ซึ่งเป็นดินแดนในตำนานที่อยู่ทางเหนือสุดของโลก ที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์และอุดมสมบูรณ์ ความเชื่อจากสถานที่ต่างๆ ในวัฒนธรรมกรีก กริฟฟินถือว่าเป็นผู้ปกป้องสมบัติ และเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ ในวัฒนธรรมเปอร์เซีย กริฟฟินถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถปกป้องและนำโชคลาภมาให้ ในยุโรปยุคกลาง กริฟฟินถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในงานศิลปะและสถาปัตยกรรมอื่นๆ เพื่อแสดงถึงความแข็งแกร่งและการปกป้อง ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ กริฟฟินยังถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความภักดี เช่น ในเครื่องหมายประจำตระกูลของบางครอบครัวในยุโรป ที่มักจะมีรูปกริฟฟินเป็นส่วนหนึ่งของตา เพื่อแสดงถึงความกล้าหาญและการปกป้องครอบครัว ตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง มีตำนานหนึ่งจากกรีกโบราณที่กล่าวว่ากริฟฟินเป็นผู้ปกป้องสมบัติของเทพเจ้าอาพอลโล ซึ่งเป็นสมบัติที่ประกอบด้วยทองคำอัญมณีล้ำค่า กริฟฟินจะเฝ้าระวังและต่อสู้กับผู้ที่พยายามเข้ามาขโมยสมบัตินี้ เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจ กริฟฟินเป็นแรงบันดาลใจให้กับวรรณกรรมและภาพยนตร์หลายเรื่อง เช่น ภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ กริฟฟินปรากฏตัวเป็นสัตว์เวทมนต์ที่มีความน่าทึ่ง นอกจากนี้ กริฟฟินยังมีความเชื่อในด้านการนำโชคดีและความมั่งคั่งมาให้ กริฟฟินเป็นสัตว์ในตำนานที่มีความน่าสนใจและมีความหมายลึกซึ้งในหลายวัฒนธรรม มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและการปกป้อง ความสง่างาม เรื่องราวของกริฟฟินยังคงเป็นที่น่าหลงใหล และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายคนจนถึงวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรายการสัตว์เวทในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความสนุกกับเรื่องราวของกริฟฟิน และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ